ก็สวัสดี กับผมนะครับจริงอนุวัฒน์นะครับ ก็ นี่ก็มาเจอกับผมในเซิร์ฟ GTA ออนไลน์เซิร์ฟในเซิร์ฟทาโร่ครับเซิร์ฟทาโร่ของแอดแม็ก ยังไม่ผิดนะ ก็ แอดแม็กก็ อายุรุ่นราวเดียวกับผมนี่แหละ เดี๋ยวเราอยู่ห่างไกลกันเลยไม่ได้เจอกันสักที ก็ชื่นชอบในตัวของเขาครับก็ เป็นคน น่าจะเป็นคนนิสัยดี แกมเลียว วันนี้ก็มีอะไรมากก็จะ ไป drift รถบนภูเขานะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามีตังค์ถึงหรือเปล่านะครับ ก็จะไปนะครับ นี่ครับ กีตาร์มาด้วยพอดีเรา เป็นศิลปินครับศิลปินเลี้ยงหมู เอ้ไม่ใช่ เซิร์ฟนี้เหมือนกับว่าผมมาเล่นคนเดียวครับยังไงไม่รู้นะครับก็ นี่ครับนี่ มีหลายอย่างให้เลือกครับเดี๋ยวเราจะไป drift รถกัน ก็โอเคครับตามนั้น ก็ ไปเลย พิมพ์ถูกไหมบ้าง I F S L F Twitter เฮ้ย เข้าร่วมครับเยี่ยม นี่ครับ นี่คือภูเขาที่เราจะมา drift นะครับ ก็ขึ้นคันนี้ครับ ดูเราต้องสตาร์ทเครื่องกด N มีในตัดไหมวะ เสือกไม่มีสตาร์ท ไปเลี้ยวเอ้ยมีไฟเลี้ยวด้วยเฮ้ย แรม รถนี้ นี่ อ๋อเซิร์ฟแอดแม็กนี่รับ mod ได้ด้วยเลยเพิ่งรู้เลยนี่ ก็นี่ครับแต่ยิง ก็ อะไรมากครับเราจะมาแข่งมาหัด drift กันนะครับไม่ใช่มาแข่งก็ หัดไปครับอัดคลิปไปด้วยครับอัดเสร็จก็ส่งให้แอดแม็กดู จะถูกใจหรือเสียใจยังไงไม่รู้นะ <laughs> ก็ ค่อยๆขับไปครับขับรถไม่ค่อยเก่ง ไม่มีในดันขับไม่เล้าใจเลยเว้ย โอ้โห ผมบอกตรงๆผม ไม่ถนัดเรื่องรถเท่าไหร่นะนี่โอ้เกือบไปแล้วกู มันดิฟตรงไหนวะเห็นเบรกแล้วก็เลี้ยว พอดีรถคันนี้มันเลี้ยวง่ายนิดหน่อยนะมันเลยดิฟยากๆครับหรือกูขับไม่เป็น <laughs> เอ้ย โอ้เอ้ย โอ้ ขณะนี้ครับ เราก็มาถึงเส้นชัยอย่าง ท่าแท้นะครับ เอ้ย เราจะไปกันแบบรวดเร็วครับอุ้ย โอ้ย ไฟไหม้ครับไฟไหม้ โอ้โห เอ้ยโอ้เกือบไปแล้วกู ก็ ทำไงดีครับ ก็หาตังออกไม่เจอ <laughs> กด พิมพ์เหี้ยอะไรวะนี่ จำไม่ได้ครับไม่จำไม่ได้เข้าเมืองตัวไหนไม่รู้ ถามแอดแม็กก็แอดแม็กไม่ยอมบอกเหมือนกับ โอ้ทางออกที่ดี ทางออกที่ดีครับ ทางออกที่ดี ผมอยู่แก๊งสีฟ้านะมีชื่อนูวา123นะครับ นี่ก็ฝากแอดแม็กพิจารณาด้วย ก็จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับ